แม่ทัพภาคที่สองปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคสองรุ่นที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดสกลนคร วันนี้ณหอประชุมศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร พลโทอดุล บุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่สอง ในฐานะผู้อำนวยการ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสองเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคสอง รุ่นที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร รองแม่ทัพภาคที่สอง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธี ผู้เข้าฝึกอบรมประกอบด้วย ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ นักเรียนนักศึกษาและภาคประชาชน มาจาก ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมจำนวน สองร้อย นายและคน เข้ารับพระราชทานใบประกาศนียบัตร รวมทั้งเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นเครื่องหมายแสดงความสามารถ พร้อมเป็นบุคลากรที่มีคุณค่า เพื่อการทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมและประเทศชาติต่อไป สำหรับการฝึกหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคสองรุ่นที่สี่นี้ ดำเนินการฝึกอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผลการฝึกอบรมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก และจบหลักสูตรครบทั้ง สองร้อย นายและคน สามารถเป็นแกนนำในการสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชาติ มีหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดี มีความเสียสละ มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ของตน และมีจิตอาสาช่วยสร้างสรรค์ชุมชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน